Hi Bear Family welcome to ShiroKuma Channel เราอยู่กันในเกม Identity ไฟว์ นะทุกคน วันนี้พี่จะพาไปเล่นเซอร์ ตัวหนึ่งซึ่งไม่รู้ตัวไหนนะ เอ๊ะ ตัวไหนนะ ถ้าน้องนึงอยากรู้ไปดูกันเลย
กดที่ไหน ที่อยู่ในตอกหนึ่ง
เกิดที่น้องเกิดหน้าเกชา
ฉันอยู่ตรงกลาง
ที่อยู่หน้าประตูประตูที่ไม่ใช่สุสานอะ
เหรียญอยู่ข้างหลังพี่ไหว
น้อง น้องจะลงห้องวี
นี่ไง
นี่ไงคืออะไร
เราอยู่กันสามคนเลยพี่
เนี่ย
เอสพี่
อุ๊เกรด
วิถ้าเกสเจอด่านนี้แสดงว่าเขาแข็งพอดูนะ
ทำไมหัวใจมันเต้นตึกตัก
เตือนไว้เลยนะ ถ้าเขาเจอด่านเนี้ยแสดงว่าเขาแข็งนะ
Wow!
เอาว่ะ รู้แล้วว่าตรงนี้มีเข็ม จอนจี้ทำไมแกไม่ไปปั่น
แม่แนน
พี่วินอยู่แถวไหนพี่
ที่อยู่ประตูที่ไม่ใช่สุสานอะ
แกกับพี่อะควรปั่นด้วยกันไว้ปะวะ ปั่นช้าทั้งคู่
เอ้ยโดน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 
รอไปเลยคนก็อยู่ใกล้ๆช่องเวที
แกจะไปช่วยหรือให้พี่ไปช่วย
ฉันมีใช้
ต้อง มัว
อ่าอ่างั้นงั้นแกไปก่อน
เออ
ส่วนลีนนั้นจะใช้สิทธิ์บุคคลที่สาม
เอาอีกแล้วเหรอหลิน
อยู่
ไปรีบไปใช้ชีวิตบุคคลที่สามไป เดี๋ยวนะอีฟคนนี้จะปั่นเองนะทุกคน อะไรวะ อะไรวะเนี่ย
ขวางทางกันดิ
เอาว่ามีคนล้มแน่ๆ ไอ้เก้าสิบนั่นไง
คน
จอนจีแกกลับมาหาพี่ เอ๊ะ ทำไมฉันรู้สึกว่าเกรซเข้ามาทางนี้
ฉันมองหน้าเขาไม่ได้เขาไม่ให้ฉันมองหน้า
ฉันไม่ได้รู้สึกไปเองสินะ
ที่โดนตี
โอ้โห บิงตีหมอเนี่ยนะ โหดร้ายจัง
อืมบิงตีหมอ
ฉันทันนะถ้าจะดึง
เอ้า แกลุกเองทำไม
อุ้ยหลุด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  เหี้ยอีกนิดเดียว
แกลุกเองทำไม โจจี้
ไปพี่เดี๋ยวดึงให้
ฉันไม่เคยจะได้ใช้สิทธิ์บุคคลที่สาม มาเร็วพี่
โอ้ยพี่เจ็บน้ำ จอจี้แกไปปั่นไป ไป
เอ้ยพี่
ไป เครื่องเดิม
ได้แล้ว
แค้นอะไรกูฮะ มึงแค้นอะไรกู
ตามให้พี่ หรือว่าเล่นแล้ว พี่พี่วินระวังนะ
ไม่ไม่เขาไม่เห็นเขาไม่ได้เอาฮิวมองฮิวมา
อย่าไปยุ่งกับ
เอ๊ะ
มองภาพไป
พี่อยู่สุสานนะถ้าใครอยากจะฮิว คนล้มไม่รู้เรื่อง
อือฮึ
พี่
สื่อสารใช่ไหม
วินผมอยู่ด้านหลังพี่
อ่าอ่าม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 า
สุอ่าอยู่ตรงเก้าอี้สุสานเนี่ยพี่ตรงก่อนที่จะเข้าสุสานนะ ที่เราโดด
พี่เข้ามาแล้ว
เนี่ยเก
หน้าต่างลง
พี่วิน
สมันมา
มาแล้วมีเก้าอี้อ่ะพี่ โธ่อีกายังไม่รักกูเลย โอ้ยเจ็บกันละนาว
ที่เก็บไอ้ดูดดูดของเรามา โดดเด้งให้หน่อยดิ
อะไรกันวะเนี่ย
เอาไม่ทันแล้ว
บอกแล้วว่าเกตมันจะต้องแข็งมากแน่ๆเลย
มีคนตาย
พี่วินตายยัง
มันไม่ได้ตีเลยนะเว้ย
เขาน้ำอย่างเดียวเลยเนาะ
เดี๋ยวนะไม่ดิ เออใช่มันใช้หอกปลาปลาใส่หัวพี่หมดเลย
เขาตีน้องเขาตีน้องเว้ยพี่
เออเขาตีตีพี่เหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่เขาเอาหอกปลาเว้ย
ไม่หรอกเราไปวิ่งมั่วกันตรงนั้นด้วยแหละเขาถึงได้สะใจอยู่ตอนนี้เนี่ย
เรื่อง
พอกู
เราไม่ออกมา
ของเรื่องที่พี่
เจอเกตทางไม่
จากน้ำเขาเว้ย
สงสัยคือมึง
ได้อะ
พี่
แค้นอะไรกู
ไปปั่นนะหลิน
<chuckles> มึงแค้นอะไรกู
ได้ยินพี่ไหม
หลินมีไทยยังไม่ให้หลินใช้ไทยกับจอนจริงเหรอ
อ่ะไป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 พี่ไปปั่นก็ได้
มันเล็งหอกแล้ว โอ้ย
เข้ามาดิกูมีมีดนะ
มึงมึงอย่ามาเป็นเลย hunter อะมึงไปเป็นไอ้นี่เถอะนักกีฬาปาหอกอะ
อุ้ยมีคนหัวเราะกับกูด้วย
เรียกพูดเสีย เรียกเขาเสียเลย
นักกีฬาปาหอก
ตกใจเมื่อกี้เสียงหัวเราะกูนึกว่าเกสหัวเราะเกสอยู่ข้างหลังกูมุกนี่เองให้ตายเหอะ
เอ๊ะ
เลย
วันนี้เสียงเบาเลยอยากเป็นมุกแปดสิบเปอร์ของพี่เหรอ อืมกูว่าแล้วมันต้องมีคนล้ม พี่สังเกตนะจอนจิทุกครั้งที่แกล้มแกจะล้มในน้ำของเกสทุกทีเลยแกรู้จักออกจากวงน้ำไหม
ฉันไม่ได้มองตรงพื้นนะมองแต่หน้าเกต
เออ
ฉันจะไม่ไปช่วยแกแล้ว
<laughs> โคตรตัดพ้อต่อว่าแบบว่าเพราะแกคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย เออมึงตีกูไหม ตีกูเถอะกูขอ เออขอบคุณมาก กูไปละ
ฉันอุตส่าห์ช่วยแกแบบฉันไม่มีแผล
โอ้โหเครื่องนี้แม่งดังมากอะกูนึกว่าจะเสร็จเครื่องกูเบากว่ากูยังจะเสร็จก่อนเลย ให้ตายอะไรวะเนี่ย
เขาอยู่ไหนพี่เขาไปหาพี่ไม่ใช่
หลินอยู่สุสาน
ไม่ใช่ มันพูดว่าไม่ใช่ มันพูดว่าไม่ใช่
ไม่รู้แหละพี่
เออ ฉันโดนน้ำตายแก
แม่งโคตรอันตรายเลยตรงเนี้ย รีบปั่นปั่นให้มันมีหลุมสักหลุมก็ยังดี
จริงว่าพี่ยังไม่ได้แตะเครื่องเลยสักแอะเดียวเว้ย
พี่วิ่งไปจ้าเอเกตใช่ไหม
พี่พี่พี่อยู่ของพี่ดีๆเว้ยแล้วแล้วแล้วพี่ก็ได้ยินเสียงหัวใจพี่ก็เลย กดมองหลังแล้วพี่ก็เห็นเจส
เขาไปสุสาน เขาอยู่สุเขาไปสุสานเขาไปสุสาน เอาว่า เร่งเวลาถอดรหัส ขอเถอะกูขอเถอะแค่เครื่องเดียวเอง ได้โปรดขอเถอะขอเถอะหนึ่งเครื่องหนึ่งเครื่อง
เหมือนมึงมีตาทิพย์เนอะ
อยู่กับลินเหรอ
อืม
พี่กำลังจะทำให้ฝันลินเป็นจริงเว้ย แล้วเดี๋ยวพี่ขอหลบไปฮิวหน่อยนะ
เข็มพี่ก็เก็บได้นะ ถ้าเดินผ่านอะตายตรงไหนก็ไม่รู้ลืมละ
นั่นแหละประเด็นคือพี่ตายตรงไหนวะ เอาว่ะ ไปวิญญาณสองตนทำหน้าที่
นี่นี่นี่พี่ตายตรงนี้ข้างหลังเรา
โยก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 
ตรงนี้เหรอพี่
ข้ามถนนมาข้ามถนนมา
ข้ามแล้วพี่
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ซ้ายพี่
พอพอถึงไอ้ตรงที่มีแมวนั่งอ่ะให้ตรงไปข้างหน้า
ข้างหน้าเป็นประตูเดี๋ยวพี่
เออตรงไป ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนั้น
อ่า
เอ๊ะ
ทางนี้
เลี้ยวเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งดิ
อ่า
ถอยหลังมาเลยเออเนี่ยเดินไปทางเนี้ย
อันนี้เก้าอี้จอนจิไม่ใช่เหรอพี่
เลี้ยวขวาพี่
เก้าอี้พี่ดอกไม้แดงอยู่เนี่ย
พี่พี่เลยพี่เลย พี่เลยไปแล้ว
ไปไหนวะนั่นน่ะ
เนี่ยเหรอ
ก็เพิ่งเกี้ยพี่บอกให้ตรงอ่ะมันมันตรงไงรู้ป่ะมันตรงแบบ มันตรงแบบเลี้ยวซ้ายอ่ะเลี้ยวซ้ายมันมันเลี้ยวซ้ายก่อนแล้วมันค่อยตรงแทนที่มันจะพุ่ง
พี่
ไหนวะ
มาเลยอ่ะ ไม่ใช่ไม่ได้บอกเออพี่ไม่ได้บอกให้หนูเลี้ยวซ้ายลูก
กูไม่ได้บอก
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องไปเอาเข็มน้องดีกว่า
นั่นนั่นนั่นแล้วแล้วมันเดินผ่านไปแล้วด้วยนะเว้ยเก้าอี้แม่งอยู่ตรงเนี้ย
พี่เลยไปเลย
พี่ พี่ปล่อยน้อง
พี่พี่เลยไปแล้วว่ามันก็
ปล่อยน้องพี่อย่าจับขาน้อง
มันมันมันใกล้มากเลยนะพี่
เออ เราเราไม่รู้หรอกว่าตรงนั้นมันมีเก้าอี้อ่ะ
ไม่รู้พี่ชีวิตนี้จำอะไรไม่ได้แล้ว
พ่อพ่ออยู่หน้าสุสาน
เดี๋ยวนะกูก็ฮิวให้เสร็จเลยก็ได้นี่
นาอีฟ นาอีฟเข็มเดียวฮิวฮิวเสร็จเหรอ
อืม
เสร็จแหละพี่ เนี่ย เก้าสิบ เก้าสิบก็ได้วะ
มาเอาเข็มพี่เลย
พี่มันหาไม่เจอ
เราเราเห็นไอ้ไอ้ที่มันเหมือนศาลาที่มันมีรูเยอะๆที่มีไม้พับไหมล่ะ
มันหาไม่เจอ เอ้ยเสร็จเสร็จเสร็จ ทำไมรู้ว่ากูอยู่แถวนี้อะ
เราขึ้น เราขึ้นเราขึ้น
พี่
อ้าวมึงปัก
อ่ะ เขาลงไปแล้วนั่นน่ะ
ระหว่างเขาขึ้น
พี่ท่ออยู่ไหนท่ออยู่ไหน
เขาลง ท่ออยู่หน้าสุสา
เขาอยู่หน้าสุสาน
น
โอ้โหไม่โคตรไก่
เขาก็พูดกันอยู่ตั้งแต่แรกว่าท่ออยู่หน้าสุสาน
เออ
เชื่อว่าจะมีความรัก
ตีกูขอบคุณมาก
เนี่ยเนี่ย เนี่ยมันแล้วมันก็เลี้ยวมันไม่ถึงเก็บพี่อีกรอบ
ปู ดปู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 ด
แล้วมันเข้าคือไอ้ซอยที่เราเข้ามามันคือไอ้ศาลาที่พี่บอกอะเออนั่นแหละไอ้นั่นอะศาลา มันอยู่ตรงขอบขอบนั่นแหละ
เย้
ไอดี
พุ่งไปไหนป้าเป็นยังไงกันบ้างนะกับนาอีฟของพี่นะ
ไปไหนวะนั่น
แหมเกือบจะไม่รอดซะแล้วสิแต่พี่ผิดนาอีฟนะความเสี่ยงของพี่มันเกินที่สุดแล้วนะทุกคนถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมีด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า See ya.